ขนมปังอันนี้นะคะ เป็นขนมปังที่เราอบเองนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ เป็นขนมปังอิตาเลียนนะคะ เราทำเองมาสองรอบแล้วนะคะทีนี้สามีก็บอกว่ามันอร่อยมาก เพราะว่ามันเป็นขนมปังสดใช่ไหมคะ มันไม่ได้ไม่มันรสชาติจะไม่เหมือนขนมปังที่ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็เนื้อขนมปังเนี่ยมันจะนุ่ม แล้วมันก็จะแบบเอ่อหนุบหนุบนิดๆนะนะคะ เราก็จะเอามาทากับตัวนี้นะคะ เออ garlic spread นะคะขนมปังติ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ จริงๆก็คือขนมปังกระเทียมนั่นแหละค่ะ แต่อันนี้คือพี่สะใภ้ซื้อมาให้นะคะ ก็เลยเอามาลองทาดูก็อร่อยดีค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปอบกับเตาที่เป็นเตาสมัยโบราณนะคะ เดี๋ยวเราเราก็จะพาไปดูนะคะว่าเตาอันนี้เป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบทำขนมปังทานเองนะคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายมาก ขนมปังอิตาเลียนนี่คือแบบไม่ต้องนวดเลยนะคะ แค่เขาเรียกอะไรใช้วิธีดึงแล้วก็ยืดแล้วก็พับเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ คือทำทุกๆชั่วโมงนะคะ ประมาณสี่รอบได้นะนะแล้วเราก็จะพอขึ้นฟูได้ที่นะคะ แล้วก็เอามาอบข้างบนเนี่ยมันก็จะแข็งๆนะคะ แล้วข้างในนี่ก็จะนุ่มอร่อย <laughs> ทำแล้วนะคะ ก็ไม่อยากไปซื้อเขาทานเลยค่ะ เราก็เลยจะทำอันเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะทำทานเอง แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นขนมปังแซนด์วิชเนี่ย เรายังไม่เคยลองทำไง ก็จะซื้อไปก่อน มีน้องที่รู้จักกันหลายปีแล้วนะคะ อยู่ที่เบลเยียมนะคะ เขาบอกว่าเขาทำขนมปังเองนะคะ เขาเป็นคนที่รักษาสุขภาพอะค่ะ ก็อันนั้นเขาทำขนมปังแบบ sourdough นะคะ เราก็ยังไม่เคยทานนะว่าเป็นยังไง ไว้ว่าจะลองทำดู เขาก็เลยบอกว่าเขาทำทานเองก็แนะนำให้เราลองทำทานดูนะคะ เราพอเราทำทานแล้วเราก็รู้สึกว่าเออจริง ๆ ด้วยอะทำทานเองมันอร่อยกว่าที่ไปซื้อเขาจริงๆ So what do you think?
Whatever, you know, I didn't do it that way yesterday, but that's fine.
นี่นะคะเตาเตาสมัยโบราณนะคะ อันนี้สามีก็ rescue มา Where did you rescue this?
Out of a house that I was tearing down for lumber, for wood.
อ๋อ สามีเขาไปไปเขาเรียกอะไรนะ ไปรื้อบ้านนะคะ อันนี้ก็ได้เตาอันนี้มาก็เอามาซ่อมนะคะ นี่ค่ะ ตรงเนี้ยจะเปิดประตูมานะ แล้วก็จะเป็นเตาอบ เดี๋ยวเราก็จะเอาขนมปังนะเข้าไปอบในนั้น ส่วนอันนี้นะเราก็จะ อุ่น อุ่นอ่า สปาเกตตี้นะคะ เออพาสต้าค่ะ เตานี่นะคะ สามีเขาก็มาต่อท่อเองนะคะ มาทำปล่อง แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับที่วางหม้อนะคะ วางกระทะอะไรเงี้ย ก็อันที่มีฟอยล์นี่ก็คือมันแตกนะคะ ก็เลยเอา เอามาคลุมไว้ ส่วนอาหารนี่นะคะ เราก็ไม่มีฝานะ คือ มันต้องเข้าไปในเตาอบใช่ปะคะ ถ้าเกิดเราไม่ ไม่หาอะไรคลุมเนี่ย มันก็จะไหม้นะคะ ก็ต้องเอาฟอยล์นะคะ คลุม เพราะว่ามันโดนความร้อนแล้วไม่เป็นไร ไปไปมาๆนี่คือต้องถ่ายสลับกันนะคะ ทำเอาฟอยล์มาทำเป็นกระทงนะคะ แล้วก็เอา อาหารเนี่ยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปอบในตู้ ในเตาค่ะ อันนี้สามีเขาก็จะ เติมไม้นะคะ เติมฟืน เตานี่เราเอาไว้ใช้ข้างนอกนะคะ คือไม่ได้ใช้ตลอดนะคะ ก็ จะใช้เป็นบางครั้งเท่านั้น สามีเขาเพิ่งจะซ่อมเสร็จนะคะ เขาก็เลยอยากจะลองดู นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประตูเล็กๆนะคะ เอาไว้เป็นช่องเล็กๆเนี่ยค่ะ เอาไว้ใส่ฟืน ร้อนมากเลยนะคะ เพราะว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหล็ก อยู่ไปอยู่มานะคะ เหมือนจะกลายไปเป็นคาวบอย สมัยโบราณนะ <laughs> ใช้ใช้พวก เตาเก่าๆนะคะ สมัยโบราณนะ แต่เราก็ชอบไง มัน มันแปลกอะ่ะ คือเราไม่เคยใช้มาก่อนนะ อันนี้เราก็จะไปเก็บพาสลีย์นะ ไป โรยขนมหน้าขนมปังนะ ให้ดูแบบมีสีสัน แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ผักเราก็งามจังเลย มีแมลงเข้าไปกินด้วยนะ แต่ก็ ไม่มาก
This sucker's hot.
นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมปัง ก็จะกรอบ เราทานหนึ่งชิ้นเนาะ นี่เลยค่ะ อืม อร่อย